เรายังไม่ออกมาเนี่ย
ลูกแมว ลูกแมวน่ารักออกมาเยอะมากเลยคลอดมาแล้ว
นี่พอเราเปิดประตูโผล่แอบเลยโผล่มา
มี
ออกมาเล่นกับน้องมั่ง
มิว
ดูไปดูไป
สปาย
จะเล่นกับน้อง
นี่ตัวแม่มันนะ อันนี้สปายคือแมวเปอร์เซีย
เออสิ
นี่ไปไหน
ดูนู่นดูแม่มันนอนกิ้งอยู่นู่น
เล่น
แม่มันนอนกิ้งอยู่นู้นนะ
น่าเกลียด
ฟู
ไปถ่ายมันน่าเกลียด
แม่มันตัดขนนะ เนาะฟู มองมองนี่
มันแบบมันนึกว่าจะแม่มันก็เลยขึ้นมาขี่กันสามตัวสี่ตัว
ฟู
ไปขี่กัน
นี่ตามมาเนี่ยเร็ว ไป
วันนี้เพิ่งวันพฤหัสเอง
เฮ้
พฤหัสวันพระ
โอ้วันพระนี่
ไม่ไปใส่บาตรแล้ว
ไม่ไป ไม่ใช่กินเข่งเครียดไอ้ไม่ได้เข่ง ไม่ได้กินไม่ได้เข่ง
ไอตัวนี้โตขึ้นสวย
เสือ
นี่เหมือนมันท้องอีกเลยนะพี่ขวัญ
อ้วนเปล่า
ไป
ทำหมันอยู่มันทำหมันไปแล้ว
ท้องอะไร
เอาเล่นกับน้อง
ไปหันมาเดี๋ยวเล่นเล่น
โอ้ยมันไปตะกระปบน้องอะ
ดูน้องดูน้องร้อง ไม่ออก
แล้วเปิด
นี่ไปเลย
มันไม่ออกเลยนะพูดถึงถ้าเปิดใคร
ดงเหมียว
มันก็จะเดินตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหงียนอะไร
ไป
ไหนละไป
ใช่
ไอ้ฟูไอ้ไทย